สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแคทเทอร์ปิลลาร์ 320D2 กระบอกดำ <laughs> ลงเล่นโคลนหรือว่าตกแต่งบ่อ เพื่อเลี้ยงปลาดุกพี่น้อง 21 ตัน กรองเล็ก เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ 1 คิว 1 คิว ยังหล่ออยู่ครับ ยังหล่อ ถือว่าชั่วโมงบินจะสูง Cat 47.1 แท็ก 79 เซนติเมตร ก็งานอย่างนี้ก็คันใหญ่ได้นะ ถ้า 120 ก็จะช้าครับนะ ที่เจอ 200 เข้าไปนี่ ดูแต่บักเก็ตเขานะ ช่วงแต่ละทีนี่ ดูมาเรื่อยครับ กรองเล็กดูยังไง ดูข้างหลังนะพี่น้อง หลังเก๋ง ทีมงานชายอิสระจัดให้ครับ เสี่ยอุ ผู้ใหญ่อุนะ ผู้ใหญ่อุครับ เดี๋ยวนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว ลูกชายมาขับ เอาใส่เข้าไปครับ D2 D2 GC แล้วก็เป็น Next Gen นะครับ รุ่นนี้ถือว่าใช้ดีครับสำหรับ D2 เนี่ย ออกแบบทรวดทรงองค์เอวได้หล่อครับนะ บุ้งกี๋กับบึกเลย สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ Cat ก็ Cat Metro Metro Cat นะครับ 17,000 ชั่วโมงสำหรับคันนี้ น่าจะ 10 กว่าปีเนี่ย เอา <laughs> คือรถใหญ่ครับนะ รถใหญ่ บุ้งกี๋ใหญ่ก็จะ เอา กดเข้าไป มียุบไหม อาจจะเดินช้าหน่อย <laughs> เพราะว่าอายุเยอะ ผมชอบแต่บุ้งกี๋นี่หนาปึกครับ <laughs> เอา วัยรุ่นครับ วัยรุ่นครับ โอ้ มีเจ้าซูเปอร์ XM มาด้วยครับนะ เดี๋ยวใส่กันแน่ งานนี้ครับ เจอกับ D2 ช้าแต่อุ้มหนักครับ ช้าแต่ชัวร์ นี่ก็มันจะมีประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ ปัจจุบันนะ แคท เสียงเครื่องเขานิ่มนะ รู้สึกว่าน่าจะทำเครื่องมาแล้วครับนะ ชอบไอ้อุ้มตรงนี้แหละ สะใจดีครับ รถขุดระดับ 200 นี่ถ้าเทียบกับแคทเนี่ย แคทนี่จะบุ้งกี๋ใหญ่กว่าเพื่อนครับนะ หรือว่าจะเป็น 103 104 นะครับ ก็จะใหญ่กว่าเพื่อน ในบรรดารถขุดนะครับ ทุกค่าย แคทนั้นจะบุ้งกี๋ใหญ่กว่าเพื่อนครับ ทีมงานชัยอิสระครับ อันนี้ลูกชายจัดให้ ฮึบ นี่เพิ่งมาสตาร์ทงานประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ งานออกเร็ว 150 กิโลนิวตันครับ สำหรับเจาะแข็ง ก็เร็วปานกลางนะ แต่เรื่องอุ้มเรื่องจ้วงนี่จัดให้ครับนะ ไม่ได้เจอนานสำหรับ D2 ทีมงานชายอิสระครับ แน่ บุกี้ห้าฟัน ซูเปอร์ XM จะมาลุยหน่อย LC ครับ ตอนนั้น LC โกเบโก้ครับ กำลังมาแล้ว มาช่วยกัน หกสูบครับ C7.1 นี่เป็นฟาร์มปลาดุกนะพี่น้อง โอ้ ฟาร์มปลาก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับธุรกิจรถขุดนะครับ หรือว่าเครื่องจักรหนักก็สอบถามได้ครับ คุยกันได้ ไม่คิดตังค์นะพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ